สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังม่านเศรษฐี คู่รักคนดังที่ด่าทอกันเจ็บแสบที่สุด หลังการหย่าคือคู่ไหน จะเป็นเจฟเบโซสหรือบิลเกตหรือเปล่า ทั้งหมดไม่ใช่เลยครับสำหรับการแบ่งทรัพย์สินหลังหย่าของมหาเศรษฐี ไม่มีคู่ไหนสามารถทำให้ผู้คนอึ้งได้เท่ากับสองสามีภรรยาแมคโล เพราะคงมีมหาเศรษฐีไม่มากนัก ที่จะนอกใจภรรยาได้ทั้งๆที่อายุก็ปาเข้าไป 80 ปีแล้ว ไม่เพียงแค่ทอดทิ้งภรรยา แต่ยังพยายามทำให้เธออับอาย ก่อนที่ทั้งสองจะแบ่งทรัพย์สินมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 66,700 ล้านบาท ศึกหย่าร้างของเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ และงานศิลป์มูลค่าสูงลิบลิ่ว จึงกลายเป็นคดีครอบครัวที่สั่นสะเทือนไปทั่วอเมริกา แถมการหย่าร้างของพวกเขาก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย โลกของคนรวยนี่เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงจริงๆครับ แฮร์รี่ แมคโลเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียง เขาเป็นเจ้าของและมีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการต่างๆ ในแมนฮัตตัน ซึ่งเป็นย่านที่เจริญที่สุดของกรุงนิวยอร์ก ไม่ว่าจะเป็นตึกสูงทั่วไป Apple Flagship Store บน Fifth Avenue และโครงการ 432 Park Avenue สุดหรู ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเพนท์เฮาส์ที่สูงที่สุดของฝั่งตะวันตก โดยเขาได้ก่อตั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์แมคโลขึ้นเมื่อปี 1960 ก่อนจะกลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก แต่เมื่อย้อนกลับไปในยุคปี 50 เขากลับไม่ได้เป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวมหาเศรษฐีแต่อย่างใด แมคโลแต่งงานกับลินดาเบิร์กเมื่อปี 1959 ก่อนจะมีลูกชายและลูกสาวด้วยกัน ครอบครัวของทั้งคู่ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายก่ายกอง ในขณะที่เขาขยายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตนเอง ภรรยาก็เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการทำให้แมคโลค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอย่างทุกวันนี้ เพราะเธอทั้งเฉลียวฉลาดและมีหัวด้านการค้า จนมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำอันล้ำค่าในการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ของสามี จนพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีลินดา แมคโลก็คงไม่มีวันประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และตัวเขาเองก็เคยยอมรับว่าภรรยาเป็นคนที่มีความสามารถสูง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เธอถึงยอมแต่งงานกับผม เพราะเธอเก่งกว่าผมมาก นอกจากหัวด้านการค้าแล้ว ลินดายังเรียนศิลปะมาตั้งแต่เด็ก จึงมีความกระตือรือร้นในการศึกษาวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับคอลเลกชันงานศิลป์ ขณะที่สามีเดินทางไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เธอก็จะเดินทางไปผูกมิตรกับบรรดาศิลปิน และตัวแทนผู้ค้างานศิลป์ตามหอศิลป์ต่างๆ พร้อมทั้งซื้องานศิลป์เพื่อเก็งกำไร ลินดาผู้รอบรู้อาศัยการซื้อหาผลงานจิตรกรรม และประติมากรรมของศิลปินชั้นครู จนทำให้ทรัพย์สินของครอบครัวเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ทว่าแมคโลกลับไม่ค่อยสนใจงานศิลป์เท่าไหร่ เขาจึงดูถูกงานอดิเรกของภรรยามาโดยตลอด ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม งานศิลป์อันทรงคุณค่าเหล่านี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยของสามีภรรยาแมคโล หน้าต่างเพนท์เฮาส์ของพวกเขาสามารถมองเห็นวิวเซ็นทรัลพาร์คและฟิฟท์อเวนิวได้ แน่นอนว่าทั้งสองยังเป็นเจ้าของปราสาทและคฤหาสน์อีกด้วย อีกทั้งยังเคยเชิญคนดังในแวดวงสังคมกว่า 300 คนมาร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้าน ถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะเป็นเลิศในด้านต่างๆ แต่เมื่อย่างเท้าเข้าไปในบ้านของแม็กโล ก็มักจะต้องตกตะลึงว่านี่มันไม่ใช่บ้านแล้ว น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์งานศิลป์มากกว่า เพราะจะเห็นผลงานของศิลปินชื่อดังระดับโลก ทั้งปาโบล ปิกัสโซ แอนดี้ วอร์ฮอล ฟรีดา กาโล และแจ็คสัน พอลล็อกเป็นต้น ตรงพื้นก็ยังวางประติมากรรมมูลค่า 700 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 23,300 ล้านบาทของอัลเบโต จาโกเมตตี บ้านของแกรสปี้ในนิยายก็น่าจะมีลักษณะเหมือนกับบ้านของพวกเขา เล่ากันว่ามหาเศรษฐีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง เคยเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงค็อกเทลที่บ้านของพวกเขา และได้เห็นงานศิลป์ทั้งหมดเหล่านี้ จึงกล่าวกับสองสามีภรรยาด้วยความอิจฉาว่า ก่อนจะมาที่นี่ผมนึกว่าตัวเองเป็นคนมีเงินเสียอีก หลังจากแต่งงานมากว่า 50 ปี แม้ลินดาจะเคยทะเลาะกับแม็กโลอยู่บ่อยครั้ง ทว่าพวกเขาต่างก็คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี จึงขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไม่ได้ แม้แม็กโลจะไม่ได้ชื่นชอบงานศิลป์ แต่พวกเขากลับหลงใหลการแล่นเรือออกทะเลเหมือนกัน โดยทั้งสองจะเลือกขึ้นเรือยอชต์มูลค่า 23 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 760 ล้านบาท เพื่อไปใช้เวลาด้วยกันสองคน เดิมทีคิดว่าสามีภรรยาคู่นี้จะไม่มีเรื่องราวดราม่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเสียอีก แต่เราอย่าได้ประเมินค่าความอยากนอกใจของมนุษย์ต่ำเกินไป ในปี 2016 ลินดาก็พบว่าสามีในวัยเกือบ 80 ปีของเธอ แอบไปคบกับหญิงสาววัย 20 คนหนึ่ง ไม่เพียงเท่านั้น เขายังแอบซื้ออพาร์ตเมนต์ลับใกล้เซ็นทรัลพาร์คซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของภรรยาเพียงแค่ 2 บล็อกให้กับชู้รัก ซึ่งเหมือนเป็นการเหยียบจมูกลินดาถึงที่เลยทีเดียว และกว่าเธอจะรู้ เขาก็คบชู้กับหญิงสาวคนนี้เป็นปีที่ 4 แล้ว ผู้ชายวัย 80 ปีสำหรับเราแม้แต่จะเดินก็ยังไม่รู้ว่ายังไหวหรือเปล่า แต่สำหรับคุณปู่คนนี้ เขากลับยังมีเรี่ยวแรงมากพอที่จะนอกใจ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือ หลังจากถูกเปิดโปงเรื่องนอกใจ ชู้รักของแม็กโลก็เคยถูกสื่อเรียกขานอยู่ตลอดเวลาว่า อีหนูฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นการบีบคั้นทางอ้อม จนเธอต้องออกมาแก้ต่างต่อหน้าสื่อมวลชนให้กับตัวเอง เพราะคำว่าอีหนูสำหรับเธอทำให้เหมือนเป็นคนที่คบกับแม็กโลเพื่อเงิน จนเสื่อมเสียชื่อเสียง เธอจึงอยากให้คนทั้งโลกรู้ว่าตัวเองก็มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมาก โดยมีพ่อแม่เป็นผู้อุปถัมภ์พิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่หลายแห่ง ความจริงแล้ว เธอได้รู้จักกับแม็กโลในระหว่างที่กำลังช่วยลินดาสะสมงานศิลป์ต่างๆ เราคงไม่เคยเห็นชู้รักที่มีโปรไฟล์สูงแบบนี้มาก่อน หลังลินดารู้ว่าถูกสามีหักหลัง เธอก็โกรธมาก แม้เธอเคยจะถูกพรรณนาว่าประสบพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างในการแต่งงานมาแล้ว แต่ครั้งนี้เธอก็ยังต้องการที่จะหย่าร้างและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ความจริงแล้วก่อนหน้านี้แม็กโลเคยคิดที่จะหย่ามาโดยตลอด แต่ลินดาไม่ยอม ครั้งนี้หลังจากถูกจับได้ว่านอกใจ ฝ่ายชายจึงจงใจใช้ข่าวฉาวเพื่อบีบคั้นเธอ ทำให้ภรรยาจำเป็นต้องยุติชีวิตแต่งงานครั้งนี้ และสำหรับมหาเศรษฐีแล้ว การหย่าร้างก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่หนักข้อยิ่งขึ้น เนื่องจากก่อนแต่งงานแม็กโลไม่ได้เป็นคนที่มีเงินมากนัก ดังนั้นทั้งคู่จึงไม่เคยกำหนดสัญญาก่อนการสมรสขึ้น ทำให้การแบ่งทรัพย์สินจึงเป็นสิ่งที่ยุ่งยากเป็นอย่างมาก ดังนั้นคดีหย่าร้างทั้งหมดจึงกินเวลานานหลายปี ระหว่างนี้สองสามีภรรยาต่างก็แยกกันอยู่ แต่ที่น่ากระอักกระอ่วนยิ่งกว่าก็คือ เดิมทีบ้านของพวกเขาตั้งอยู่บนชั้น 78 บนเพนท์เฮาส์สุดหรู ตอนนี้เมื่อเลิกกันแล้ว ทั้งคู่ต่างก็ไม่มีใครยอมย้ายออกจากบ้านที่มองเห็นวิวสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์ค ดังนั้นทั้งชั้นจึงถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนและตกแต่งใหม่ โดยมีค่าใช้จ่ายในการรีโนเวท รวม 30 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,000 ล้านบาท ต่างคนต่างอยู่คนละครึ่ง และเป็นเพื่อนบ้านของกันและกัน เพื่อแก้แค้นภรรยา แม็กโลผู้ใจแคบ ยังได้ให้นักพัฒนาปรับ layout ห้องใหม่ โดยแอบลดพื้นที่ส่วนของลินดาลง มาเพิ่มให้กับฝั่งของตนเอง แต่กลับถูกอดีตภรรยาจับได้ และยื่นฟ้องต่อศาล เมื่อเอ่ยถึงการแบ่งทรัพย์สิน แม็กโลก็รีบเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจทันทีว่า ตนเองล้มละลายไม่มีเงินแล้ว พร้อมทั้งบอกว่าในเมื่อลินดาอยากจะขอแบ่งสมบัติ ก็น่าจะมาแบ่งหนี้สินของเขาไปด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่ยุติธรรม ลินดาจึงตอบกลับไปว่า เขาใช้เงินหลายล้านไปซื้อของขวัญให้ชู้รักหมดแล้ว จะไม่ล้มละลายได้ยังไง ในชั้นศาลแม็กโลกวนประสาทลินดาด้วยการล้อเลียนต่างๆนานา จนถูกสื่อตั้งฉายาว่าตัวตลกในศาล ขอแปลคำพูดของเขาสักหน่อยนะครับ เพื่อดูว่าเขาไร้สาระขนาดไหน ผมเจอขบวนแห่ศพแปลกๆเข้า ซึ่งด้านหลังรถขบวนแห่ศพ2คัน มีผู้ชายสวมชุดดำที่กำลังจูงหมา และผู้คนที่ต่อแถวยาวอีกกว่า 200 ราย ผมจึงถามชายคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าภรรยาตวาดผม ดังนั้นหมาก็เลยทำร้ายเธอ แล้วแม่ของเธอก็ออกมาช่วย ก็เลยทำให้ถูกกัดจนไม่รอดไปด้วย ผมจึงถามเขาว่าขอยืมหมาหน่อยได้ไหม เขากลับบอกผมว่าไปเข้าคิวท้ายแถวได้เลย คนที่อยู่ในศาลต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน ทำให้ลินดาภรรยาผู้ถูกหักหลัง กลายเป็นตัวตลกในเรื่อง แต่การแก้แค้นที่ไร้สาระของแม็กโลก็ยังคงไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในปี 2019 แม้จะยังแบ่งทรัพย์สินกันไม่หมด แต่พวกเขาก็หย่าร้างกันตามกฎหมายแล้ว แม็กโลจึงรีบแต่งงานกับชู้รักอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังได้ติดโปสเตอร์ขนาดใหญ่ของตัวเองกับภรรยาใหม่ บนตึกที่ลินดาอาศัยอยู่นำไปสู่บรรยากาศมาคุครั้งใหม่ แม็กโลกับการแสดงความรักที่บ้าคลั่งของเขา ยิ่งทำให้เรื่องราวสับสนวุ่นวาย ในวันนั้นภรรยาใหม่ได้สวมขนมิงที่มีมูลค่า 100,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,330,000 บาท และกระเป๋าถือแบบสั่งทำพิเศษที่มีชื่อย่อของทั้งสองคน เพื่อบอกกับนักข่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ฉันไม่ใช่มือที่สามไม่ได้แอบคบกันลับหลังใคร เราต่างก็มีชีวิตแต่งงานที่ไม่มีความสุข จึงได้มาอยู่ด้วยกัน ฉันไม่ได้หวังเงินของเขา เมื่อได้มาอยู่ด้วยกัน ฉันก็ยิ่งดีกับเขา ถึงขั้นที่ภรรยาใหม่ยังช่วยแม็กโลเสแสร้งแกล้งทำเป็นคนจนต่อหน้าสื่อว่า เขาต้องมอบเงินครึ่งหนึ่งให้กับอดีตภรรยา ถึงจะสามารถมาอยู่กับฉันได้ เขาต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เขาไม่เหลืออะไรแล้ว ทั้งหมดที่เขาทำเพื่อฉัน มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ด้านแม็กโลก็บ่นกับสื่อต่างๆ นานาว่า ตัวเองไม่มีความสุขยังไงบ้าง ที่ต้องแต่งงานกับลินดา เพื่อเน้นว่าการที่เขาเลิกกับอดีตภรรยาไม่ใช่การถูกทิ้ง เนื่องจากโดนจับได้ว่านอกใจ ก่อนจะชื่นชมความรักระหว่างชายชรากับภรรยาสาวครั้งนี้ว่า เราพูดคุยกันตลอดทั้งคืน จนหลั่งน้ำตาแห่งความสุข ความจริงแล้ว เธอเป็นคนช่วยผมเอาไว้ เมื่ออยู่กับเธอทำให้ผมรู้สึกหนุ่มขึ้นถึง 20 ปี ภรรยาใหม่ถึงขั้นที่บอกเล่าว่า พวกเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบยังไงบ้าง ถึงขั้นที่พูดว่าถ้าหากเป็นไปได้คงจะแต่งงานกันตั้งแต่วันที่2ที่พบกันเลย แต่ลินดาซึ่งเป็นภรรยาในตอนนั้นทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องล่าช้าออกไป เมื่อนักข่าวถามภรรยาใหม่ว่าทำไมแม็กโลไม่ให้แหวนแต่งงาน เธอก็บอกว่านี่ไม่ใช่ธรรมเนียมของพวกเราชาวฝรั่งเศส ทว่าความจริงแล้ว ในวันที่แม็กโลหย่าร้างได้สำเร็จ เขาก็มอบสร้อยข้อมือที่แพงที่สุดในร้านคาเทียให้กับเธอ ทำให้สื่อต่างเยาะเย้ยว่าการสำนึกผิดก็ดูจะไม่ใช่ธรรมเนียมของทั้งคู่ ยิ่งถูกบีบคั้นให้ดูอดีตสามีแสดงความรักต่อชู้ ก็ยิ่งทำให้ลินดารู้สึกโกรธแค้น และยิ่งอยากแบ่งทรัพย์สินให้ได้มากที่สุด ลองคิดตามดูนะครับว่าทรัพย์สิน 2,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 66,700 ล้านบาท ซึ่งประกอบไปด้วยเรือยอชต์ อสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หุ้นในอาคารแลนด์มาร์คของแมนฮัตตัน และงานศิลป์ที่ลินดาใช้เวลาสะสมมานานกว่า 50 ปี ทั้งหมดนี้ล้วนต้องแบ่งครึ่ง ของอย่างอื่นแค่ขายแล้วแบ่งเงินก็โอเค แต่สำหรับงานศิลป์นั้นจะค่อนข้างยุ่งยาก เพราะสำหรับแม็กโลแล้ว พวกมันก็แค่ของแต่งบ้าน แต่สำหรับลินดากลับเป็นของรักของหวง เธอจึงขอร้องต่อศาลให้ตัดสินยกกรรมสิทธิ์ในงานศิลป์ทั้งหมดให้กับตนเอง แน่นอนว่าแม็กโลย่อมไม่ยอม เพราะทั้งหมดล้วนเป็นเงิน หลังจากยืดเยื้ออยู่นานหลายปี ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินตามที่ลินดาต้องการ ก่อนจะสั่งให้ขายงานศิลป์ทั้งหมด 65 ชิ้น เพื่อนำเงินมาแบ่งกัน 65 ชิ้น ดูเหมือนจะไม่มาก แต่กลับสั่นสะเทือนวงการศิลปะและการประมูลทั้งหมด เพราะมันเยอะจนเพนท์เฮาส์หรูมูลค่า 72 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2,400 ล้านบาทเก็บไว้ไม่หมด จนต้องย้ายไปเก็บไว้ชั่วคราวในคฤหาสน์นอกเมือง มูลค่า 19 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 600 ล้านบาท แต่ก็ยังเก็บไม่หมดอยู่ดี สุดท้ายหลายชิ้นจึงต้องถูกเก็บรักษาไว้ในโกดังเฉพาะทาง โดยคอลเลกชันงานศิลป์ชุดแรกจำนวน 35 ชิ้น ได้ถูกจัดการประมูลผ่านบริษัทซัตเทบี จนมีมูลค่าสูงถึง 676 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 22,500 ล้านบาท นี่มันอะไรกัน ไม่ต้องพูดถึงงานศิลป์ทั้งหมด 35 ชิ้นในงานประมูล ยกตัวอย่างแค่ภาพวาด Number 7 ของศิลปินร่วมสมัยอย่าง มาร์ค รอตโค ถูกขายไปด้วยราคาสูงถึง 77.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2,600 ล้านบาท หลายปีที่ผ่านมาวงการประมูลและการสะสมงานศิลป์เคยซบเซาลงอย่างมาก นานแล้วที่ไม่ได้เห็นงานใหญ่ขนาดนี้ การแบ่งทรัพย์สินหลังการหย่าของพวกเขา จึงทำให้ทั้งวงการกลับมาคึกคักอีกครั้ง ช่วยกระตุ้นให้บรรดามหาเศรษฐียอมควักเงินก้อนโตออกจากกระเป๋า เพื่อมากระตุ้นการบริโภค และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการประมูลงานศิลป์ชุดแรกเท่านั้น ยังเหลืออีก 30 ชิ้น ซึ่งต้องรอเดือนพฤษภาคมปีหน้า ถึงจะเริ่มมีการเคาะราคา ถึงตอนนั้นก็คงจะทำลายสถิติอีกครั้ง นอกจากแวดวงการประมูลงานศิลป์แล้ว คดีหย่าร้างแห่งศตวรรษครั้งนี้ ก็ยังทำให้วงการทนายความได้รับอานิสงส์ไปด้วย เพราะคดีของพวกเขาเหมือนจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายการหย่าทุกข้อ จนถูกแซวว่าเป็นตำราทนายหย่าเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างแม็กโลที่นอกใจในวัย 80 ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ส่วนภรรยาใหม่ก็อยู่อย่างเศรษฐีได้ โดยไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลย มีเพียงลินดาที่น่าสงสาร เพราะแม้จะมีเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 33,300 ล้านบาทในบัญชี จนกลายเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่ง แต่เธอต้องสูญเสียคอลเลกชันงานศิลป์ที่เก็บสะสมมาอย่างยากลำบากตลอด 50 ปี แต่เมื่อลองกลับมาคิดทบทวนดูให้ดี เราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเงินพันล้านนั้นเลย แล้วจะไปกลุ้มตามพวกเขาทำไม เอาล่ะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวของเราในวันนี้ ถ้าหากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลังม่านเศรษฐี โดยส่วนใหญ่ความประทับใจแรกที่ทุกคนมีต่อผู้หญิง อาจจะไม่ใช่แค่หน้าตา แต่รวมถึงรูปร่างด้วย ผู้หญิงที่สามารถรักษารูปร่างและหน้าตาอันสมบูรณ์แบบไว้ได้ นอกจากจะมีปัจจัยที่ฟ้าประทานให้แล้ว ก็ยังต้องมีวินัยในตัวเองอย่างมาก ต้องใส่ใจในการควบคุมอาหาร และดูแลผิวพรรณอยู่ตลอด ด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันจึงมีบางคนบอกว่า ความสวยของสาวๆในทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ล้วนมาจากการแต่งหน้าหรือศัลยกรรม และเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ บนหน้าจอก็มีแต่คนที่อาศัยความงามของตัวเอง ซึ่งความงามตามธรรมชาตินี้ก็คือสิ่งที่ผู้คนตกหลุมรักกันมากที่สุด ในยุคโชวะของญี่ปุ่น นอกจากจะมีการปฏิรูปเศรษฐกิจแล้ว วงการบันเทิงก็เริ่มเฟื่องฟูเช่นกัน มีสาวงามมากมายก้าวเข้าสู่วงการ เช่น ซาเอะอิชิกะ โออิชิเมงุมิ เป็นต้น แต่สาวงามแห่งโชวะที่โดดเด่นที่สุดยังมีอีกหนึ่งคน เธอก็คือบุคคลที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ ซาวางูจิ ยาสุโกะ ในสมัยนั้นความชื่นชอบที่คนญี่ปุ่นมีต่อยาสุโกะเรียกได้ว่าเป็นกระแสนิยมอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ละครพีเรียดของญี่ปุ่นที่เธอแสดงทำให้เกิดกระแสการแต่งตัวด้วยชุดกิโมโนอีกครั้งในญี่ปุ่น จนถึงขั้นกลายเป็นเทรนด์ที่ทุกคนหันมาแต่งชุดกิโมโนกันในสมัยนั้น เธอโด่งดังมาก เพลง Goodbye Lover ที่เธอเป็นคนขับร้องก็โด่งดังไปทั่วประเทศ จำหน่ายอัลบั้มได้สูงถึง 800,000 แผ่น แทบทุกคนที่ได้ฟังเธอร้องเพลง ต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะมีอัลบั้มของเธอ ส่วนโฟโต้บุ๊กของเธอพอเริ่มวางจำหน่ายก็ขายหมดภายในเวลาไม่กี่วินาที และเป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่มีการพิมพ์ซ้ำ บางคนถึงขั้นซื้อครั้งละมากกว่า 10 เล่ม สมัยนั้นไม่ว่านิตยสารเล่มไหนที่เธอขึ้นปก ล้วนไม่ต้องกังวลเรื่องยอดขาย หรือแม้แต่หน้าหนังสือที่มีภาพหรือข่าวของเธอ หลายคนก็ต้องการเก็บสะสม และไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ที่จะซื้อนิตยสารทั้งเล่ม ว่ากันว่าไม่ว่าร้านไหนที่วางจำหน่ายนิตยสารของเธอ จะมีคนไปต่อแถวยาวเหยียดกันแต่เช้า และบางครั้งก็ถึงขั้นแย่งกันซื้อ ภาพของเธอยังถูกตีพิมพ์ลงบนตั๋วรถไฟ และของที่ระลึกจากละครหรือภาพยนตร์ต่างๆ ไปจนถึงสติกเกอร์ของกรมตำรวจญี่ปุ่นที่แจกให้ประชาชนเพื่อรณรงค์เรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัย ก็มีภาพของยาสุโกะอยู่บนนั้น จะเห็นได้ว่าเธอมีอิทธิพลต่อประชาชนมาก ยาสุโกะซึ่งเป็นที่รักของชาวญี่ปุ่น มีฉายาที่ได้รับยกย่องมากมาย โดยมีสองฉายาที่สำคัญมากคือ สาวงามในรอบหมื่นปีของญี่ปุ่น และสาวงามคนสุดท้ายแห่งยุคโชวะ ที่มีคนชื่นชมความงามของเธอถึงขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไร้เหตุผล ความจริงแล้วสาวงามญี่ปุ่นหลายคนมักจะมีหน้าตาที่ไม่ถึงกับสวยสะดุดตา ลักษณะใบหน้าก็ไม่ถึงกับเฉี่ยวคม แต่จะให้ความรู้สึกปราณีต มองแล้วรู้สึกสบายตา แต่ยาสุโกะกลับเป็นสาวงามในแบบที่มองครั้งแรกก็ชวนให้ตะลึงงัน ลักษณะใบหน้าของเธอเฉียบคม ใบหน้าด้านข้างก็งดงาม เบ้าตาค่อนข้างลึก มีโครงหน้าที่ชัดเจน และจมูกโด่งแหลม ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่น ก็เหมาะเจาะลงตัวอยู่บนใบหน้าของเธอ เบ้าตาชวนให้รู้สึกถึงความสง่างาม ดังนั้นเมื่อรวมกันทั้งหมดแล้ว จึงดูนุ่มนวลและสง่างาม ในญี่ปุ่นมีการประกวดสาวงามที่จัดขึ้นปีละครั้ง ชื่อว่าโตโฮซินเดอเรลล่าออดิชั่นในปี 1984 มีการจัดการประกวดเป็นครั้งแรก ตอนนั้นมีผู้สมัคร 30,000 คน แล้วยาสุโกะก็แสดงความสามารถได้อย่างโดดเด่น ตั้งแต่เข้าวงการ สื่อก็ตั้งฉายาให้เธอว่าฮาระเซสึโกะคนที่สอง และชื่นชมว่ามีความงามอันไร้ที่ติแบบ 360 องศา จะเห็นได้ว่าคนญี่ปุ่นชื่นชมในความงามของเธอมาก หลังจากที่มีชื่อเสียง เธอไม่ได้มองเรื่องความงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจในฝีมือการแสดงด้วย พยายามท้าทายตัวเองอยู่ตลอด ในสายตาของคนส่วนใหญ่ หากดาราสักคนมีหน้าตาสาสวย ก็จะมีต้นทุนในการหางานได้มากกว่า โดยไม่ต้องสนใจว่ามีฝีมือการแสดงหรือมีความสามารถในการร้องเพลงหรือเปล่า แต่ยาสุโกะไม่อยากเป็นคนสวยที่ข้างในกลวงโบ ภายใต้ใบหน้าอันงดงามของเธอ ยังมีจิตใจที่มุ่งมั่น และพยายามขวนขวายอยู่ตลอด หลังจากนั้นด้วยบุคลิกที่โดดเด่น ยาสุโกะเพิ่งจะเซ็นสัญญากับโตโฮได้ไม่นาน เธอก็ได้เป็นนักแสดงหลักของบริษัท หลังจากเซ็นสัญญาแล้วก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Karate Cop 3 Song of the Sea และ Godzilla ในปีนั้นเธอได้รางวัล Japan Academy Film Prize สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ทุกคนต่างบอกว่าเธอมีพรสวรรค์พิเศษด้านการแสดง หลังจากนั้นในละครเรื่องมิโอสึคุชิ เธอรับบทเป็นคนแอบรักชื่อว่าฟูรุคาวะคาโอรุ คาแรคเตอร์และฝีมือการแสดงที่โดดเด่นนี้ ได้รับความนิยมจากชาวญี่ปุ่นมาก จนมีเรตติ้งสูงสุดถึง 55.3% จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้ ในละครเรื่อง Four Sisters ยาสุโกะถ่ายทำโดยไม่ได้แต่งหน้า ก็ยังทำให้แฟนๆ คลั่งไคล้ได้เช่นเดิม ส่วนผลงานที่ทำให้เธอกลายเป็นสาวงามในดวงใจของคนญี่ปุ่น ก็คือภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่อง Princess from the Moon หรือตำนานเจ้าหญิงคางูยะ ในเรื่องยาสุโกะรับบทเป็นเจ้าหญิงคางูยะ บทบาทนี้ของเธอทำให้ชาวญี่ปุ่นตะลึงงัน บทบาทของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ากับบุคลิกของเธอมาก จนทำให้เธอได้รับฉายา เทพธิดาแห่งชาติของยุคโชวะ ในละครเรื่องไทเฮกิ การแต่งกายแบบย้อนยุคของเธอกลายเป็นกระแสร้อนแรงทำให้วัยรุ่นหลายคนหันมาสนใจชุดกิโมโนญี่ปุ่น เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลมาก สิ่งที่น่าชื่นชมขึ้นไปอีกก็คือ ในซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนเรื่อง The Woman of SRI ที่ยาสุโกะแสดงนำ เริ่มฉายครั้งแรกในปี 1999 จนถึงปี 2016 มีทั้งหมด 16 ซีซั่น นักแสดงคนเดียวรับบทนำในทุกซีซั่นยาวนานถึง 11 ปี นับว่าหาได้ยากมาก แล้วตั้งแต่ซีรีส์เรื่องนี้เริ่มฉาย แต่ละปีจะมีเรตติ้งมากกว่า 10% ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องมาก ปัจจุบันยาสุโกะในวัย 55 ปียังคงโลดแล่นอยู่บนหน้าจอ อาชีพของเธอพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ หลังจากกลายเป็นเทพธิดาแห่งชาติของญี่ปุ่น ก็มีคนตามจีบเธอมากมาย ที่เป็นข่าวโด่งดังที่สุดก็คือโยชิอากิ ซึซึมิ มีรายงานว่าในช่วงสูงสุดของชีวิต โยชิอากิ ซึซึมิ มีทรัพย์สินมากถึง 1.6 แสนล้านเยน หรือประมาณ 5 ล้านล้านบาท เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในสมัยนั้น คนภายนอกก็ชื่นชมเศรษฐีคนนี้เช่นกัน นอกจากจะอายุน้อย กล้าหาญ และมีความสามารถแล้ว ยังมีเสน่ห์ในแบบนักธุรกิจด้วย หากยาสุโกะคบกับเขา ก็คงเรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สม แต่ความสัมพันธ์นี้ก็จบลงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น หลังจากนั้นก็ไม่มีภาคต่อของเรื่องนี้อีก นอกจากเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกแล้ว เธอยังเป็นผู้หญิงในฝันของคนดังอีกหลายคน เธอเป็นเหมือนคนรักที่ผู้ชายญี่ปุ่นต่างแอบหลงรัก ทั้งอบอุ่นและอ่อนโยน ดูเหมือนจะจีบง่าย แต่ความจริงแล้วยากมาก ว่ากันว่าในตอนนั้นมกุฎราชกุมารนารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่น ก็เคยประกาศอย่างเปิดเผยว่า ยาสุโกะเป็นผู้หญิงในฝันของพระองค์ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งหรือเชื้อพระวงศ์มาจีบ ยาสุโกะก็ไม่เคยหวั่นไหว เธออยู่เป็นโสดมาโดยตลอด หลังจากเข้าวงการก็ไม่เคยมีข่าวลือกับเพศตรงข้ามเลย มีประวัติขาวสะอาดมาก ยาสุโกะเคยบอกว่าความใฝ่ฝันของฉันก็คือ การเป็นนักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนหน้าจอ หากมองในมุมของคนดู เธอก็ทำสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นละครหรือภาพยนตร์ เธอก็ทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงตัวละครที่ไม่เคยซ้ำกันเลย ความท้าทายในแต่ละบทบาทของเธอทำให้พวกเราได้เห็นพัฒนาการในการเป็นนักแสดงของเธออยู่เสมอ ปัจจุบันถึงแม้รูปลักษณ์ของยาสุโกะจะไม่สะดุดตาเหมือนเมื่อก่อน แต่หน้าตาของเธอก็ยังเหมือนเดิม ยังคงบริสุทธิ์และโดดเด่น บุคลิกของเธอยังคงน่ามองเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา เธอยืนหยัดที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และมุ่งมั่นอยู่บนเส้นทางที่ชอบมาตลอด และนี่ก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดอีกอย่างหนึ่ง โลกนี้มีคนสวยมากมาย แต่คนที่จะมีความสวยแบบเธอมีน้อยมาก ความสวยแบบนี้ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังมีบุคลิกที่ถูกหล่อหลอมมา และความรู้สึกสุขทุกข์ที่คนอื่นสัมผัสได้ในฐานะนักแสดงในวงการบันเทิง ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง จนถึงตอนนี้ยาสุโกะก็ยังไม่แต่งงาน ดาราหญิงที่หน้าตาดีคนอื่น หลายคนต่างก็รู้ตัวมานานแล้วว่า ความสวยย่อมมีวันโรยรา พวกเธอจึงมองหานักธุรกิจผู้ร่ำรวย เผื่อไว้สำหรับช่วงชีวิตที่เหลือ จะได้เป็นคุณนายเศรษฐีอย่างสุขสบาย แต่ชีวิตอันมั่งคั่งก็วุ่นวายมาก โดยเฉพาะในกรณีที่ดาราแต่งงานเข้าไป ก็มักจะได้รับการปฏิบัติที่แย่กว่าคนทั่วไป แต่ยาสุโกะก็ไม่ได้เลือกเส้นทางสายนั้น ตอนแรกที่เข้าวงการ เธอเคยโดนปรามาสไว้ว่า เธอไม่มีความสามารถ แต่คนหัวรั้นแบบเธอก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง ใช้ฝีมือการแสดงพิสูจน์ให้เห็นว่า ความงามและความเก่งกาจสามารถอยู่ในตัวคนเดียวกันได้ คนเราเกิดมาตัวคนเดียว จะหาวิธีสร้างคุณค่าให้ตัวเองได้อย่างไร ในช่วงชีวิตอันแสนเชื่องช้า นี่คือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต หลังจากเธอตัดสินใจเลือกงานแล้ว เธอก็เลิกวิ่งตามความรัก ดังนั้นเราจึงไม่เคยได้ยินเธอเอ่ยถึงทัศนคติเรื่องความรักเลยแม้แต่คำเดียว หรือถึงแม้จะเคยคบกับใครในช่วงสั้นๆ เธอก็ปกป้องอีกฝ่ายอย่างดี จะว่าปกป้องอีกฝ่ายก็คงไม่ถูกต้องนัก ต้องบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีเหตุผล และไม่ถูกความรักครอบงำ หญิงสาวประเภทนี้จะแบ่งแยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวอย่างชัดเจน และเข้าใจว่าต้องปกป้องคนที่เธอคบหาด้วย ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากกับดาราสาวที่โด่งดังจากข่าวซุบซิบทั้งหลาย บางคนบอกว่าการแต่งงานเป็นเพียงทางเลือกหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งจำเป็น คนเราเมื่อได้เห็นโลกมากขึ้น และมีเงินมากขึ้น จึงจะสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้ ซึ่งยาสุโกะก็ดำเนินชีวิตตามคำพูดนี้มาโดยตลอด คนที่ไม่ชอบการแต่งงานก็คงไม่บังคับให้คนอื่นแต่งงาน คนที่เลือกจะแต่งงานก็ต้องเคารพในชีวิตของพวกเขา การตัดสินใจเรื่องใหญ่ขนาดนี้ จะเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตกับคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แล้วค่อยๆปรับตัวจนเข้ากันได้ แต่ยาสุโกะไม่ได้เลือกเส้นทางสายนั้น เธอตัดสินใจอย่างกล้าหาญเลือกเดินสวนทางกับคนส่วนใหญ่ เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครเห็นดีด้วย และถึงแม้จะมีคำพูดแย่ๆมากเพียงใด เธอก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจ และยังมีคำพูดที่ว่า คนเก่งถูกกำหนดมาให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ความโดดเดี่ยวก็ทำให้คนเก่งยิ่งเก่งขึ้นไปอีก ทุกวันนี้ยาสุโกะยังคงยืนหยัดกับความฝันของตัวเอง เธอทำงานหนักมาทั้งชีวิต ไม่อาศัยข่าวซุบซิบ ไม่อาศัยเส้นสาย จนประสบความสำเร็จ และทำให้ทุกคนจดจำความงามของเธอได้ นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย สาวงามคนสุดท้ายแห่งยุคโชวาผู้นี้ ใช้ชีวิตในช่วงสูงวัยอย่างมีความสุข บางทีเธออาจจะมองผ่านความวุ่นวายของความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงไปแล้ว โดยสรุปคือ เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ชีวิตของเธอยอดเยี่ยมมาก แทบจะไม่มีจุดที่ไม่ดี หรือแม้แต่ข้อบกพร่องอันน้อยนิด ก็เหมาะสมกับคำว่าเทพธิดาจริง ๆ ทุกวันนี้เธอเปรียบเหมือนตำนานอันงดงามที่เอื้อมไม่ถึง ตราตรึงอยู่ในจิตใจของผู้คน ชีวิตของยาสุโกะแทบจะมอบให้กับงานแสดงไปหมดแล้ว ความเคารพในอาชีพที่บริสุทธิ์ใจเช่นนี้ ควรค่าแก่การยกย่อง เราหวังว่าชีวิตของเธอต่อจากนี้จะดำเนินไปตามความปรารถนา มั่นคงและเป็นสุข เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากอยากติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกด Subscribe หลังม่านเศรษฐีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ